กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมนะครับผมบัตเตอร์นะครับผมจะมา stream เกมกันนะ ไม่ได้ stream นานเลยเกม PKXD เนี่ย ปกติจะไม่ค่อยพูดสักเท่าไหร่นะเกม PKXD เพราะว่าอยากให้เน้นที่เสียงเพลงนะ โอเค โอเคเรา ตามแบบเนี้ย โอเคเราก็จะมาเล่นแบบนี้กันนะครับ
นี่เดี๋ยวใครจะไปเห็น
มันต้องนานแน่ๆ
แต่ก็สต็อปรอกันที
โอเค
แต่กูเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปตอนเราเล่นเข้า
เมา เมาเมาเมา เมาเมาเมา ติดดวดแล้วแมวแมว โอเคเราเริ่มเลยทุกคนไปกระโดดแมปออปปี้กัน ไป โอเคโอเคกระโดดดิทำไมไม่กระโดดวะ ไอหมอนั่งเก็บแล้วอ่ะเออเกือบเกือบเกือบ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ต่อไปตรงนั้นไม่ยากเลยแล้วก็ น้องไปตรงนี้ มันให้ไปพักเอ้าเอ้าตกพอดีเลย โอเคเราต้องหาที่นั่งก่อนแป๊บนึง มันมีที่นั่งสักที่หนึ่ง โอ้เกือบเกือบเกือบ เกือบเกือบเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เกือบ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  มันก็ ไม่ได้เรียกว่าเกือบนะมัน มันไม่ได้เรียกว่าเกือบมันแบบตายเลยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้มันต้องไปตรงนู้น แล้วก็หลบตรงนี้โอเคมันก็ไปตรงนี้เลยอุ้ยเกือบโอ้ยเกือบเกือบเกือบ โอเค ก็ไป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 อย่างช้าๆไปอย่างช้าๆกระโดดเออที่จริงเราไม่ต้องกระโดดก็ได้หรือเปล่า ที่ตรงนี้ยากเพราะงั้นอึอึอึแบบนี้ เออตรงนี้น่ากลัว นี่ตกแล้วตกเลยนะน่ากลัวตรงนี้ มันตกแล้วตกเลยนะจ๊ะ ผมต้องนานแน่เลยอะ ตกแล้วตกเลย โอเคตกแล้วตกเลยนะจ๊ะ เอ้ยเดี๋ยวก่อน ชิบะ อยากนั่งพักอ่ะ ไม่ได้ นั่งพักสงบจิตสงบใจแทบจะไม่ได้เลย วันวันเดียวแต่
อันนี้ยากคนนี้เริ่มยาก
ต่อไป ต่อไปเนี่ยไม่ค่อยยากมันมีนะให้เราอยู่ เราก็ต้องกระโดดกระโดดแล้วก็กระโดดแบบนี้แล้วก็ อยู่ตรงนี้แล้วก็พอมันใกล้กับพริบเราก็เดิน แบบนี้เห็นไหม คุณน่ะมันยากตรงไหนอะล่ะคนเซียนแบบออปปี้อย่างเรานะจ๊ะ โอเค มันไม่เห็นยากเลยใช่ไหม โอเคมันลงพอดีเลยโอเคตรงเนี้ยน่ากลัว น่ากลัว
ต้องเล่นเมื่อไหร่แล้วเนี่ย
น่ากลัวน่ากลัว
เฮ้ยชำนาญจัง
โอเค
นี่เดินตรงไปได้
ไป ไม่มีใครมาเลยเนาะตรงเนี้ย
เฮ้ย
เออตรงนี้ตรงนี้น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวมันน่ากลัวครับพี่ น่ากลัวน่ากลัว โคตรน่ากลัวเลยตรงเนี้ย เจ๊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 
แต่เขาเขาใจดีมากเวลาเราตกเขาจะปีนให้เราดู
เจ๊ เจ๊เจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊ต่อไปก็
ไม่มีที่เซฟให้เราบ้างเหรอ
โอเคต่อไปก็กระโดด โอเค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 ตรงนี้น่ากลัวตรงนี้น่ากลัวมีแล้วมันจะมีลาวาตกแน่ๆต้องตกแน่ๆ ตกแน่ๆตรงนี้จะมีลาวาอยู่อันตรายอันตราย ถือว่า ทำไมโง่จังเลยโอเคโอเค มันก็ เออมันจะผลักที่ตกลาวาเลยใช่ไหมโอเคโอ้โอเคโอเคลงมาด้านล่าง เฮ้ยเส้นชัยเป็นตรงนี้เหรอ เฮ้ย นี่เพิ่งถึงเส้นชัย สวรรค์
นั่งพัก
อุ้ยสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีคุณคุณชื่อว่าเอ็กกี้เบิร์ดครับเอ็กกี้เบิร์ดใช่ไหม
ชื่ออะไรครับน่ารักจังเลยครับ
โอเค
เรา
เออเราเราไป นี้สิ
นั่งพัก
โอเคคุณชื่ออะไรครับ
เอ็กกี้เบิร์ด
โอ้มันพูดได้ด้วยครับทุกคนโคตรมหัศจรรย์เลย โอเคเฮ้ยในที่สุดเราก็ได้พักสักทีนี่มันสวรรค์ชัดๆเลยอ่ะ สวรรค์น่ะ นี่
กินได้ฟรีหมดเลยนะครับ
ผมเป็นพักเลย
ถ้าถ้าไอ้ตู้เย็นตรงนั้นนะคุณจะเปิดตู้เย็นนั้นผม
เฮ้ย
มันหนึ่ง
ลูกจ๋า
เฮ้ย
อะไร
ลูกลูกจ๋าเก็บอุปกรณ์การเรียน
คนครับ โอ
เดี๋ยว้ก่อนวางโชว์ไว้ก่อน
ย
นับหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนนะ
นับสองนับ
โอเค นี่สวรรค์ของเรา โอ้สวรรค์ชัดๆเลยอ่ะ เอ้ย มีด้วยเหรอ ต้องยืนตรงนี้เฮ้ย เราอยากยืนตรงไหนก็ยืนเหรอ เจ๋งอ่ะ
อันควายไปเล่นเกม
โอ้ยมีชุดด้วยแต่ว่าไม่ใส่
แล้วก็ น่าเกลียด
คนคลายไปเล่นเกมจากที่บ้านที่พี่ไม่น้องที่พี่ กินนั่งได้เฮ้ย สวรรค์ของคนน่ะเหมือนสวรรค์น่ะพอจบแล้วอ่ะมันเสียออปปี้นี่
แต่เวลาเราจะขึ้นไปเหมือนเดิมก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อันแน่ ไอ้โอ้ไม่กดถ้าเก็บได้จริงนี่ดีมากเลยนะ
โอ้ย
เดี๋ยวมีลาวา
ปิด
เฮ้ยโคตรเจ๋งว่ะ เจ๋ง เจ๋งว่ะทุกคน เพราะผมชอบตรงนั้นมากกว่าผมชอบที่เต้นอ่ะเออ ไอตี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 เออผมก็ชอบที่นั่งกินดื่มน้ำแร่เช่น้ำนมเลย เอออืม
ผู้หญิง
ชุดนี้ก็ดีกว่า What the hell มันดูน่าเกลียดน่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนนะ ไม่เอาไม่เอาน่าเกลียดเกินเต้นตรงนี้เนี่ยดีแล้วไม่ต้องใช้ชุดนั้นหรอก
ตัด มันมองไม่เห็นนะบัตเตอร์ บัตเตอร์มันมองไม่เห็นนะถ้าบัตเตอร์วางไว้ตรงนั้นนะ วางไว้ที่อื่นได้ไหม วางที่ที่อื่นที่มันมีแสงหน่อยได้ไหมอะ วางที่ที่มันมีแสงหน่อย
โอเค นี่ สไตล์ของคนเรานะจ๊ะ โอ้ย ตัวเฮลบู หนึ่งพันเลยเหรอ ก็เสียเพราะเงินจริงๆเลย อุ้ยเงินเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้ยอย่างน้อยดูเงินดิอย่างน้อยก็เยอะ อืม ดูมันโอ้ยเสร็จมันบ่อยๆเหลือเกินเดิน เฮ้ยน่าเล่นเหมือนกันนะสนุกเหมือนกัน ลองดูคนอื่นสิ คนอื่นก็มาถึงไหนแล้วไอ้พวกกระจอก มันกระจอกจริงนะดูดิยังมาไม่ถึงเลยพวกนั้น น่าจะมี save ไปหน่อยเนาะพวกนี้ มันถึงไหนแล้วเนี่ย ตกแล้วไม่เป็นไร ตรงนี้แหละอันตรายอันตรายเนี่ยตรงนี้อันตรายจริง มันต้องขึ้นไป อืมอันตราย อันตรายครับเอ้ยนั่นไง เฮ้ยลองดูพวกกระจอกนี่มันมาถึงไหนแล้ว มาถึงไหนแล้วเนี่ยพวกกระจอกพวกนี้ มันยังไม่ถึงไหนเลยอ่ะงั้นออกก่อน
ลองดีกว่า
เอามันมานานจังเลย
ใครโดดนี่อย่างเดียว
โอเคโอ้ของเต็มเลย โอเคอะไรมาใหม่อีกแล้วเนี่ย ที่มีอยู่โอเคไป ต้อง ดีไหมคุ้มสวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดี เล่นน้ำมันดีกว่าไป เพลงนี้มันไม่เพราะซะเลยเอาเพลงอื่นดีกว่า เพลงอื่นวะ ถ้าเต้นไหนนี่ในถ้าเต้น ท่านี้ท่านี้ เฮ้ยให้เต้นว่ะ นั่งเลยเลยเออ อืมนี่นั่งด้วย บางอย่างหน่อย มาแล้วมาแล้ว
เก็บดิเก็บ มันบังตาเขาดิ
บีบแต่สกบอกแม็กเลยเออ หาอะไรก่อน
เอาไม่อีกจะได้บอกว่าไม่มึงเงียบๆหน่อยดิ
อืมจำได้มันมีนั่นอยู่นี่ ผู้อะผู้หายไปไหนแล้ววะนี่ไง เออจุดไป เออไม่ห้ามเข้าห้ามเข้าจุดจุดเป็นการเตือน <laughs> เฮ้ยมันอ่านใจออก
เขาด่าคนขึ้นไม่มีใครขึ้นเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเวลามันมันให้จองนะเนี่ยมันให้จองเต้เคยซื้อแล้ว เนี่ยเนี่ยเต้เคยซื้อแล้ว ไม่แพงเขาให้จอง เขาให้จอง
ซื้ออะไร ซื้ออะไร
รถเนี่ยเขาให้จองนะเต้เคยซื้อแล้ว แต่ว่ามันไม่มีในนี้
จริงเหรอ
แค่เขาให้จองเขาให้จอง
ไม่เชื่อ
มันมีเวลาด้วยน้องต้ามันมีเวลาด้วย มีเวลาให้จองด้วยแต่ว่าเวลาก็นานอยู่นะ
ไม่ไม่ซื้อทำไมมันไม่ซื้อ ไปจองให้ต้าหน่อยดิต้าจะไปบีบแต่คนแต่แต่แต่มาขึ้นกับผมปะ
แต่ว่ามันไม่สามารถเก็บได้น้องต้า เก็บแล้วปุ๊บมันหายไปเลย
รู้ตั้ง ต้ารู้ตั้งนานแล้วต้า ขี่
อะ
เออ
กูบักเฉย เล่นน่ะ <laughs> นี่ก็
แต่คนเมื่อกี้ตอนที่เขาบังอะเขากระโดดนะ
หายบัก
รถเขาหมดเวลาแล้ว
เราก็จะมา
มันต้องกดไปเตอร์เลย
เรามานี่กันดีกว่า กดผิด กดผิด โอเคโอ้เช้าแล้วเหรอโอเคเช้าแล้ว เช้าแสนสดใสนึกว่าจะถ่ายตอนมืดๆหน่อย มันจะได้เห็นตาสว่างเลย เดี๋ยวครับ คุณขายน้ำส้มสายชูให้ผมหน่อยได้ไหมครับ เหมือนหล่ออ่ะอืมในใจพูดในใจดีใจตัวละครของเราพูดว่าเหมือนหล่ออืม
ถ่ายไม่ได้
โอเคให้มันใส่แว่นตา เย็ดเค
ไปกินเหล้าปะ
อย่างนี้เรากับไอ้ายบอกอ่ะ
เอาเค้กไปดิเค้กไป ทำให้มันมาร์กหน้าก็ยังดี ยังไม่ทำงานเลยมันซื้ออะไรอ่ะ ตาไฟจบตาไฟ
โอเคต้องเสียสี่ร้อยต้องทำงานแล้ว เสียสี่ร้อยบาทนี่มันไม่คุ้มนะเนี่ย โอเคเหมือนจะได้ achievement อ้าว โอเค เอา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 ได้เข้าไปเอาเอาเอาได้อีกเอา
นี่แค่หนึ่งได้แค่สองรอบอะ
ไอ้สองมันจะกดตก นะก็ดีทำงานพิซซ่าดีกว่านะ โอเคคลิปนี้ต้องยาวหน่อยนะขออภัย ในการไม่สะดวกนะจ๊ะ มันต้องนานแน่คนต้องเบื่อกันแน่ๆ งั้นผมขอส่งพิซซ่าแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยมาเจอกัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็ bye bye นะครับผมใน บ้านชื่อว่า เอ็กซ์ ดี สองสามหนึ่งนะครับผมนี่คือบ้านของผมนะ ผมตัวละครผมผมชื่อว่า เอ็กซ์ ดี สองสามหนึ่งนะจ๊ะโอเคเจอก่อนบ๊ายบาย